ตอนนี้เราเตรียมตัวลงเรือนะครับ วันนี้เราจะลงเรือล่องโขงกัน สาวๆมาเยอะ รวมทั้งแม่สาวๆ <laughs> ก็คือช่องหลังบ้านนะครับ นี่กล้าพาไปก็มาครับ วิสารพาไปชมมานะครับ คุณพ่อลงก่อนเพื่อนนะครับ สนนราคากัน หนึ่งพัน บาทนะครับ เวลาที่นั่งในเรือประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ทุกคนก็ ใส่ ชูชีพนะครับวันนี้มาคอมเมนต์กันใส่ชูชีพทุกคน
เป็นไงบ้างครับมาเที่ยว
เหลือแต่ลูกอีสานคนเดียวนะครับ
ดีไหมครับ
ยังจุ้ยอยู่
ฮะ เป็นไงนั่งเรือ
<laughs> ยังไม่มาใส่
เรือเฟอร์รี่นะครับเรือเฟอร์รี่
เดี๋ยวเริ่ม
<laughs>
เรือเริ่มออกจากท่าแล้วครับ
นั่งไปนะครับ เอาใส่ข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหลังดิ
ก็ทั้งหลังตัวหลัง
ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้เย็นดีมากเลยพี่น้อง
ตอนนี้อากาศโอเคเลยนะครับ ก็จะมี นี่หาดที่ไทยนะครับ หาดที่ไทยก็จะมีลาน ถ่ายรูปลงหาดทำนองนั้นน่าจะมีนะครับ หาดเดินก็มีนะครับฝั่งนู้น ก็ คืออ่า อยู่ในเขตแดนไทยพอ พอถึงตรงนี้เนี่ย ตรงที่อ่า มี มีร่องนี่ก็จะเป็นฝั่งนั้นผมเข้าใจว่า อ่าเป็นเกาะของลาวนะครับเพราะว่า นี่คือเกาะ มีมีน้ำล้อมนะครับ น่าจะเป็นของลาว ก็นั่งเป็นระเบียบอยู่นะ นี่ฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งนี้คือเกาะนะครับผมก็จะว่าเป็นของ ชาวลาวนะ ก็จะมีเพิงเพิงพักที่เขามา ทำไร่ทำสวนด้วยแล้วก็มี วัวควายนะครับ มาเลี้ยงด้วย ก็เป็นแปลงปศุสัตว์ที่สวยงามนะครับ ไม่น้อยนะนี่แบบตอนนี้ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ เราไม่ได้เอาขามาเนาะ ก็จะมี บ้านพักนะครับ เพิงพักที่ทำครอบครัวหรือเปล่านะ หรือว่ามาเฉพาะในช่วงที่เลี้ยง นี่คือฝั่งลาวนะครับ ส่วน จุดที่เรากำลังวิ่งไปนะครับ กำลังวิ่งไปคือ นี่นะครับ เราไปข้างหน้านะครับ นี่คือคือฝั่งไทยนะครับ ฝั่งไทยก็จะมี คนมาเล่นน้ำด้วยน้ำค่อนข้างจะเชี่ยวนะครับ เพราะว่า ช่องช่อง ช่องที่น้ำผ่านนี่ไม่ได้กว้างอะไร ประมาณสัก ถ้าอยู่ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ ที่เราวิ่งกลางช่อง เดี๋ยวเรา เราไปกวนทางบ้านดีกว่า โทษแล้วบอก
นี่ลึกห้าสิบเมตรนะทนาย
เหรอเออช่องนี้ ช่องนี้น่าจะประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับ พอกัน นี่คือช่วง ช่วงที่
โอ้วิวสวยมากครับ
วิวสวยนะครับไม่ใช่คนสวย
สวยไม่ใหญ่ฝั่งนี้
นี่คือฝั่ง ฝั่งลาวนะครับตัวนี้
แม่อยู่ว่าถามหนู
ของลาวของลาวนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้เป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะนี้ก็จะเป็นของลาวอยู่แล้ว นี่นี่คือฝั่งของไทยนะครับ
แผ่นแผ่นหินตัด
โอ้หินแบบสวยมากเลยครับ สวยมากเลยนะครับ มันยังกับ มันยังไงล่ะ น้ำผ่าน หลายพันหลายหมื่นปีเนาะเหมือนกับ เหมือนกับถูกใบเลื่อยตัดเลยนะครับ
มากเลย
สวยมากเลยอากาศก็สุดยอดเลยนะครับ
เดี๋ยว
ฝั่งไทยก็ยังมีการประมงกันอยู่ตลอดนะครับ นี่ นี่คือฝั่งไทยนะครับ มีการประมงตลอด ครับ ส่วน
เอาดูสิพ่อใหญ่ดูกล้องดูกล้องนี้ดูกล้องนี้
นี่คือฝั่งลาว อะไร โอ้ กำลังกำลังเข้าท่านะครับ โอ้ยถ้าดูแล้วนี่มันจะมีช่องน้ำนี่ต่อต่อกันไปเลยนะครับ ข้างหน้าก็ยังมีติดต่อกันอยู่ อู้สวยมากนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งไทยนะครับ
อ่าอย่าไปแล้วลูก
ตอนนี้ฝั่งลาวนะครับ สปป.ลาวก็จะมีเหมือนหินที่ไอ้นี่นะครับ ก็สวย
มีคนหาปลาตลอดเส้นทางเลยนะ
ห้องหาปลาฝั่งนี้น่าจะเป็นคนลาวหรือเปล่า คนไทยกล้าเข้าไปไหม
น้องล่า ที่เพิ่นหาปลานี่เป็นคนลาวอยู่บ่ลูก ใช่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 
อืม นี่คือพี่น้องชาวลาวนะครับตรงนี้ ส่วนนี้คือพี่น้องชาวไทย <laughs> ห้ามลุกลุกล้ำกันนะครับ ก็ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ แต่น้ำเชี่ยวมากเลย ก็บอกว่าตรงนี้นี่ลึกประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ความลึก
อุ้ยหินตรงนี้สวยมากพ่อใหญ่จ๋าดู
โอ้ ตรงนี้นี่สวยมากครับเออ กล้องผมเริ่มร้อนแล้วนะ
กล้องเจ้าเรียบร้อยแล้วพ่อใหญ่กลับมาไปนั่งไป <laughs> พ่อใหญ่กลับไปไปนั่งเก้าอี้ไปกล้องไปแล้ว
กล้องผม สวยสวยนะครับ นี่
มีอุปกรณ์หาปลาริมตลิ่งด้วยนะคะ
น้ำมันเชี่ยวเขาก็คือมันจะมันจะอวนเนาะ ก็จะมีการ ใส่ที่ดักปลาเนาะข้างข้างข้าง
มียกยอด้วยนะคะ เอฟ ซี
อืมฝั่งนั้นฝั่งไทยนะที่ยกยอนะ
อ่า ฝั่งไทยเรายกยอนะคะ
ยกยอนะครับ นี่ฝั่งลาวก็จะหากิน ของเขามีหาดลงมาด้วยนะครับ ที่ตรงนี้แคบมากนะ โอ้ของไทยเรามาหากินนี่ดู
มอไซค์มอไซค์มาจอดนะคะเอฟ
มอไซค์เยอะแยะเลยนะครับ
ซี
มอไซค์เรามาจอด
แล้วก็มายกยอกัน เห็นไหมนั่งนั่งใต้ชะง่อนหินน่ะน่ารักมากเลย
อืม
นั่งบังแดดนะ
อ๋อนั่นนั่นครับ
ใช่ใช่
นั่งนั่ง
โอ้ยน้ำวนมากเลยตรงเนี้ยพี่พี่ตรงนี้เพิ่นจะรอน้ำวนเนี่ยแล้วพ่อป๋าดู
นั่งนี่นี่เห็นไหม นั่งหลบหลบแดดนะครับ
อ่า
ก็ตกปลากันนะครับ
ใช่ <laughs>
นี่พี่น้องพี่น้องสปปลาว
น้ำวนเลยนี่
อุ้ยน้ำแบบแบบแรงมากน้ำกัดเลยนะครับตรงนี้ เพราะว่าหา ทางฝั่งสปปลาวก็จะ ยกยอเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
รอได้ชะง่อนหินด้วยนะ
ไทย สวัสดีครับหลังบ้าน
สวัสดีค่
นี่คือการถ่ายทอ
สวัสดีครับ
ะ
ดสดนะครับ
สวัสดีครับโอ้เหรอ เครื่องผมถ่ายไม่ไหวแล้ว ตอนนี้วิ่งทวนน้ำเพื่อกลับไปยังท่าเรือที่เราลงมานะครับโอ้โหผมว่า เจ้าก็ไอ้หน้าผาตรงนี้น่าจะสัก สิบเมตรได้นะครับ ก็เป็นร่องน้ำ ที่ลึกถามชาวเรือก็บอกว่า น้ำที่เราวิ่ง ในในร่องนี้เนี่ย ความลึกอยู่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ก็จะอาจจะมีการหยั่งดูก็ได้เนาะ เขาถึงพูดกัน ฝั่ง ส่วน ตัวนี้ฝั่งลาวนะครับนี่ฝั่งลาว ตัวนี้ฝั่งไทยถ้ากลับนี่เวลาวิ่งสวนน้ำขึ้นไปเนี่ยไทยก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเรือโดยสารสำหรับ สำหรับพานักท่องเที่ยวนะครับขึ้น ไปล่องน้ำโขงเพื่อเที่ยวในจุดต่างๆนะครับปกติเราจะชม จุดที่พักชมนี่จะสามที่นะครับแต่วันนี้เรา เวลาเราไม่เยอะนะ เราก็เลย ขอขอไม่ไม่ชมที่หนึ่งนะครับ นี่ก็เรือระวางเรือน่าจะใกล้เคียงกันนะครับคือสิบที่นั่งประมาณนั้นนะ อืมเรามาดูฝั่งที่เรานั่งใกล้นะครับก็คือฝั่งลาวนั่นเองนะ ก็สวยนะครับหินช่วงนี้เราสูงกว่า เราต้องเก็บ ภาพบรรยากาศแห่งความสวยงามไว้ตลอดนะครับเพราะว่า นานๆทีได้มาครั้งหนึ่งนะ ไม่ใช่มาบ่อยๆมันไม่เกี่ยวกับ ราคาค่างวดอะไรนะครับแต่มันอยู่ที่เวลา เวลาเราจะ คือเราอาจจะเป็นว่าเราได้เที่ยวบ่อยๆ ตรงนี้เราก็เลยไม่ได้มา แต่ทุกครั้งที่มาก็อยู่บนบกนะครับมีครั้งนี้ละเท่านั้นที่เราได้ลงน้ำ น้ำก็เหมือนจะน่ากลัวนะแต่ว่า ความปลอดภัยของเรือที่ใหญ่มากเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่จะมาเที่ยวนี่ ความปลอดภัยผมว่าดีดีมากเลยนะครับเรือนั่งสิบที่นั่งแต่เรือนี้ใหญ่ผมว่านั่งสามสิบคนก็ยังน่าจะได้นะ ดูนี่ฝั่งไทยก็มีลานสวยๆเหมือนกัน ลานเหล่านี้อาจจะมีคนมาเที่ยวเลยก็ได้เพราะว่า คือมันอยู่ในที่ห่างไกลที่เราต้องเดินเนาะ เว้นแต่เห็นสายเบ็ดอยู่นะครับสายเบ็ด ก็อาจจะมี ชาวบ้านมา ดักเบ็ดเนาะก็ ห้อยตามโขดหินก็เป็นไปได้ แต่ถ้าว่า เออในงานเห็นเยอะแยะเลยนะครับ ที่ใส่เบ็ดกัน แต่บรรยากาศที่สุดสวยก็คือ บรรยากาศของชาว ฝั่งลาวนี่เองนะ <laughs> ฝั่งลาวที่สวย เออสวยมากเลยครับเหมือนเหมือนกับเรือที่โดน ใบเลื่อยตัดอย่างเงี้ยนะครับ ตัดเป็นผาเลย สวยมากนะครับ ที่เราเห็นเส้นเป็นเส้นเล็กๆนะ ก็เขาจะ ดักปลาโดยผูกแล้วโยนลงในน้ำนะครับมันก็จะ ติดไหลอยู่อย่างนั้นแหละแต่อาจจะมีหลายหลัง ก็คือมีเบ็ดหลายหลังนะครับ แล้วเราเขาก็ลากขึ้นไป มีบางอันอาจจะเป็นตาข่ายด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ก็เยอะมากเลย พี่น้องทั้งสองฝั่งผมไม่แน่ใจนะว่าเขาข้ามฝั่งคือเราเนี่ย <laughs> เพราะว่าฝั่งเราฝั่งทางไทยนี่ประชาชนก็จะอยู่กันริมน้ำนี่ยาวไปเลยนะส่วนลาวเนี่ยผม เพิ่งเห็นนะเมื่อกี้เนี่ยประมาณหนึ่งหลังเท่านั้นเอง ที่เห็น บรรยากาศริมน้ำที่สวยงามนะครับ สวยไหม สุดยอดเลยนะผมว่า เมื่อไหร่ที่น้ำผ่านก็คือมีแอ่งที่น้ำวนนิดนึงเขาก็จะมาดัก ที่ดักปลานะก็จะมีเยอะเลยนะ สวยไหมครับตรงนี้โอ้หินบิ๊กบิ๊กมากเลยเมื่อไหร่ก็จะหลุดไปแล้วครับผมว่าเหมือนกับเต่าจะลงโขงนะ หน่อยก็จะหลุดไป สวยมากนะครับ ถ้าดักตะข่ายนะครับ ในตรงนี้น้ำจะวนนิดนึง ซึ่งไม่ไหลเชี่ยวเนาะ ก็พอดักก็โค้งมาได้ ก็อาจจะ <laughs> พูดยากนะว่าปลาจะติดเพราะว่าอาจจะ ยังไงอ่ะปลามันก็วิ่งไปทั่วแหละเนาะ น้ำแรงน้ำค่อยมันไม่ได้กลัวได้ปลา ไม่เหมือนคน แต่ฝั่งไทยเรานี่ก็จะมี คลองที่พัดลงมาคือน้ำไหลลงมานะครับ ก็จะมีถนนนะถนนที่ตัดลงมาให้เราเรียบวิ่งเลียบริมโขงได้เพราะข้างล่างนี้ก็ยังมีคนมาปลูกผักนะครับ ปลูกพวกผักพวกอะไรก็มีอยู่ ฝั่งไทยด้านนี้ดูสวยนะครับเพราะว่า อ่าหินนี่เหมือนเหมือนกับแนบน้ำเลย ไม่ไม่ชันเหมือนกับฝั่งลาวที่แทบจะไม่มี ที่ลงเล่นน้ำเนาะ ตัวนี้ไทยฝั่งนี้นี่สวยเรากำลังจะเข้าอ่า เขาเรียกอะไรเข้าท่าเรือนะครับ ท่าเรือหาดสองสลึงซึ่งปกติเนี่ยหาดสองสลึงเนี่ย ก็จะมีที่เป็นหาดแล้วเล่นน้ำได้นะแต่ว่า ปีนี้นี่น้ำน้ำโขงนี่ในฤดูแล้งรู้สึกจะเยอะเพราะว่า ทางการจีนอาจจะปล่อยน้ำในเขื่อนลงมาเพื่อการเดินเรือนี่ ทำได้สะดวกขึ้นนะครับ แก่งที่เราเคยมีหน้าแล้งสมัยก่อน ก็ไม่มีเพราะว่า นี่แหละระบบ ระบบใหม่นะระบบที่ทำ ตามใจคนก็ มันก็ทำให้คน ธรรมชาติเปลี่ยนไปด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่น้องชาวลาวหรือเปล่านะแต่อยู่ริมตลิ่งลาวนะครับฝั่งนี้ เราก็ไม่แน่ใจว่าลาวหรือพวกเรา <laughs> เพราะคนไทยเนี่ยเอามั่วนะ แต่ถ้าโดนจับมาก็ลำบากนะครับ ก็กำลัง มาเรียกว่า มาดูเนาะว่ามีปลาไหมเนาะ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ อาชีพชาวประมงในลำน้ำโขงก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคนเราก็ต้องใช้ธรรมชาตินั่นแหละ ในการทำมาหากินนะครับ ที่ฝั่งลาวนะครับ สวย ขึ้นไปมีเนินมีอะไรสวยมากนะครับ